ชาวราศีมังกรฮะกับดวงดีๆฮะครึ่งเดือนแรกนะฮะ1ถึง16นะครับเดือน กุมภานะฮะเข้าเดือน2นะครับ ช่วงนี้นะฮะเป็นเดือนที่มีดวงเรียกโอกาสใหม่ๆครับเรียกว่ามังกรนี่เด่นเรื่องโอกาสนะฮะจังหวะมานะครับให้คว้าไว้ถือว่าเพื่อนๆตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับสามารถหยิบจับขยับขยายได้ไว มีอะไรหลายๆอย่างวิ่งเข้ามาแบบเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะฮะบางทีมีเหตุปัจจัยเรื่องของคนช่วยเหลือเรื่องของคนทาบทามหรือแม้แต่ขวนขวายหางานหา อะไรทำเป็นพิเศษก็สำเร็จด้วยนะครับถือว่าจังหวะดาวช่วงครึ่งเดือนแรกมันเด่นขึ้นมาแบบชัดเจนมากกว่าช่วงเดือนมกราอีกนะฮะ อีกทั้งนะฮะเรื่องของงานครับมีดวงการติดต่อเจรจาพูดคุยบ่อยขึ้นเดินทางบ่อยขึ้นพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาบ่อยขึ้นมีสังคมใหม่ๆนะครับว่าไปนะครับถือว่าเพื่อนๆตั้งใจผมก็นึกถึงเรื่องงานเป็นหลักเลยเพราะว่า ช่วงนี้ดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับ ชื่อมันเพราะมหาอุดหมายถึง เรื่องของพลังหรือเรื่องของอำนาจบารมีนะฮะ สมัยปัจจุบันก็หมายถึงเรื่องของทำอะไรก็ตามมีความคืบหน้าเรื่องงานแก้ปัญหาต่างๆนานาสำเร็จจากการเรื่องยากง่ายขึ้นมีดวงเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาต่อรองมีความคืบหน้าในสิ่งที่เรารอคอยหรือว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของบางทีนะฮะมีโชคฟลุกๆนะฮะหรือมีความเฮงนะฮะว่าไปพอพูดถึงโชคฟลุกหรือความเฮงเนี่ยเราดูได้ว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ยใครที่พอจะคาดหวังหรือว่ากำลังหมุนเงินนะครับจะหมุนเงินได้จังหวะดาวการเงินคล่องตัวขึ้นดีขึ้นนะต้องมองว่า อุปสรรคหรือว่าคนที่แบบคิดร้ายคิดไม่ดีหรือคนที่ ทำให้เราเหนื่อยใจนะฮะเขาจะ ลดบทบาทลงนะครับ จะทำให้เราโล่งโปร่งใจขึ้นทำให้เราสบายใจขึ้นนะฮะ แถมหนำซ้ำครับมีดวงข่าวดีๆเรื่องของเงินทอง มีโอกาสได้เงินพิเศษ หรือมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจหรือมีคนมอบของขวัญของอะไรพิเศษให้ มีข่าวดีนะครับเรื่องของวาจา ช่วงนี้ดาวการพูดคุยเด่นมากเพราะว่าดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองนะฮะฉะนั้นก็เลยมองว่าดาวพุธคือปากวาจา พอมันอยู่ในตำแหน่งเงินทองเพื่อนๆเรานึกภาพครับว่า พูดแล้วมีเงินทองพูดแล้วได้เงินพิเศษพูดแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟังหรือแม้แต่ขายงาน หรืออะไรก็ตามก็มีเรื่องดีๆเข้ามาให้ชื่นใจนะฮะจังหวะดาวมันเด่นไปได้เลยแล้วก็ประการต่อมาครับดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหรือว่าเพื่อนๆต้องแก้ปัญหาเรื่องสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะครับมันจะแก้และจบได้ไวนะครับกว่าเดิมพอแก้จบไวมันก็ โล่งโปร่งใจขึ้นนะฮะ ว่าไปนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่า ถ้าเรื่องงาน มันโล่งขึ้นนะแล้วก็หัวมันจะสบายใจขึ้นและถ้าเงินนะฮะถ้ามัน อุปสรรคต่างๆลดลงนะฮะหรือว่ามีโอกาสได้เงินพิเศษหรือได้ซื้อของถูกใจ <coughs> มันก็ สบายใจขึ้นอีกเปราะหนึ่งนะครับนั่นแปลว่าถ้าเทียบกับช่วงเดือน มีนาเดือนมกรานะฮะกับช่วงเดือนกุมภานะเดือนกุมภา เรื่องงานดีกว่าเรื่องเงิน สบายใจกว่านะฮะ เงินมันอาจจะไม่ได้ใช้ไปมากกว่าเดือนมกรานะฮะแต่อย่างน้อยมันมีให้เหลือเก็บบ้างมีให้ได้ซื้อของถูกใจบ้าง หรือรายจ่ายบางตัวมันลดลงกว่าช่วงเดือนมกราบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เรา สบายใจอีกส่วนหนึ่งนะฮะแต่ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าแบบ มีเรื่องดีๆทุกเรื่องนะฮะโอ้เดือนนี้สบายหมดเลยไม่ครับเดี๋ยวมา ฟังเรื่องอุปสรรคนิดนึงนะครับเอาเรื่องแรกเรื่องเงินนะฮะก็ยังมาเหมือนกันระวังคนกู้ยืมนะครับเพื่อนๆก็ลอง ดูดีๆนะฮะเรื่องของคนกู้ยืมนะครับบางทีอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยอะไรที่ช่วยไม่ได้ก็ต้องคุยกันนะอย่าไปแบบหนีหรืออย่าไปแบบ ปฏิเสธด้วยคำพูดแรงๆนะฮะฉะนั้นดูเรื่องเงินนิดนึงฮะมันจะมีคนรบกวนเรื่องเงินทองอยู่ที่ว่าเป็นใครมากกว่าเราจะได้ช่วยหรือไม่ช่วยอีกเรื่องนึงทีนี้ดูต่อไปครับอันนี้จุดเด่นคือช่วงนี้ถ้าเราตั้งใจนะครับในเรื่องการขวนขวายแก้ปัญหาเรื่องเงินทองจะสำเร็จ ตั้งใจจะทำอะไรที่เราแบบสำคัญสำคัญเป็นพิเศษก็จะสำเร็จ มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญหรือมีความคืบหน้าเป็นอย่างดีนะครับช่วงดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นเพื่อนๆลองดูซิว่าบางทีอยากจะพูดอยากจะคุยเรื่องสำคัญอะไรเกี่ยวกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ คู่ค้าคู่เจรจาหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะฮะมันมีดวงพูดแล้วคนเชื่อฟังแล้วก็สำเร็จนะฮะขายงานได้นะครับต่อมา สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนนะครับเป็นหวัดนะฮะภูมิแพ้ท่านในวัยสวครับขาเข่าข้อนะฮะขาหัวเข่าข้อต่างๆนะครับมันก็แก๊กๆนะฮะแล้วปวดนะครับมันจะปวดตามข้อกระดูกนะครับกล้ามเนื้อก็เซฟร่างกายส่วนต่างๆนานานะแล้วก็อีกอย่างคือระวังมีเสมหะนะครับคืออาจจะฝุ่นก็ได้นะอาจจะมีฝุ่นในช่วงคืออะไรก็ตามเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจครับ save ร่างกายนะ ระวังเรื่องอากาศนะครับต่อมาอย่างนึงฮะช่วงนี้ มันมีดาวเกี่ยวกับท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับจังหวะดาวมันเด่นเพราะว่าช่วงนี้ดวงเรื่องการคุยเจรจาสำเร็จช่วงนี้ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเชิงรุกดี ช่วงนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนิดนึงนะฮะอาจจะมีเรื่องร้อนใจไม่สบายใจอารมณ์หงุดหงิดกับใครบางคนในครอบครัวเป็นพิเศษครับอันนี้ต้องระวังนะฮะอย่าอารมณ์เสียเนาะ แล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของเลขมงคลครับมีนี่ครับมีเลข 0378 เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข6สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีฟ้านะฮะต่อมาสีเขียว ต่อมาสีชมพูนะฮะสีท้ายคือสีแดงแล้วก็ เรื่องของช่วงนี้นะครับ ใครนะมี ใครที่ตั้งใจนะครับอยากจะทำบุญนะฮะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนพิการคนชรา ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์แล้วก็เรื่องของช่วยเหลือเรื่องการศึกษาถ้าทำบุญได้นะโอเคครับ ทำตามกำลังทำตามโอกาสนะถ้าไม่มีโอกาสก็ สร้างโอกาสมันขึ้นมานะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงมันมี จังหวะดาวนะครับที่สมมติว่าเพื่อนๆตั้งใจทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะฮะหรือตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษที่นอกเหนือจากงานประจำนะครับสามารถหยิบจับขยายทำได้นะครับผมมองว่าทำงานเชิงรุกดีมากตอนนี้ดาวอาทิตย์โคจรทับนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกอาทิตย์เนี่ยมันคือความร้อนแปลว่ามันจะมีทำอะไรจะเจอแบบไฟรนก้นนะฮะแข่งกับเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการนัดหมายก็ตามมันจะถูกบีบด้วยเรื่องเวลานะครับฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าแบบนี้เราพยายามรีบเคลียร์รีบจัดการนะฮะเรื่องของจัดสรรเวลาดีๆเพราะว่า จังหวะโอกาสเรื่องเวลาเนี่ยถ้าทำไม่ทันมันจะเดือดร้อนแล้วมันจะเครียดนะครับโอเคเนาะ คือพยายามเร่งพอได้งานปุ๊บเร่งทำไงให้จบให้ไวแค่นี้นะฮะอย่าบอกอันนี้เอาไว้ก่อน ไม่ได้นะครับอะไรที่มันมีช่องว่างเคลียร์งานเคลียร์จัดการให้เสร็จให้ไวอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันงานยังไม่เสร็จต้องให้เสร็จก่อนหรือให้มันคืบหน้าในระดับหนึ่งก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเจองานแทรกงานด่วนแน่ๆนะฮะมันจะได้ไม่เครียดเนาะต่อมาฮะเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงฮะช่วงนี้ดวงเด่นบางทีก็จะทำให้เรามีความสุขพิเศษบางทีก็ทำให้เรามีความปลื้มใจสบายใจก็ทำให้เรามันมีความสุขใจนะฮะฉะนั้นลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมดวงเรานะฮะพอจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษได้นะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับดูจังหวะดาวมันมานะมันมีดวงเกี่ยวกับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่สำคัญช่วงนี้เรียกว่าส่วนใหญ่โชคลาภมันมาจากความเหนื่อยยากลำบากหรือ เหนื่อยลำบากก็ต้องมีนะไม่ใช่ว่าโอ้โชคมาจากความสบาย คือเราพยายามทำอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่คาดคิดนะฮะมันก็เป็นโชคลาภนะ ไม่ใช่อยู่เฉยๆก็จะมีโชคอันนั้นอีกแบบหนึ่งแต่เนี่ยดาวอังคารโชคลาภอังคารคือความเหนื่อยลำบากฉะนั้นมันต้องไฟท์มันต้องสู้แต่ว่าผลลัพธ์ถือว่าได้มากกว่าที่คาดคิดเนอะไหมฮะ นี่แหละนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็โอเคนะฮะภาพรวมโดยรวมแล้วดูแล้วมันเด่นเรื่องเงินวาจาการแก้ปัญหาแล้วก็ เรื่องของความรักนะฮะแต่ต้องบอกว่าคนรักความรักทั้งโสดและไม่โสดช่วงนี้ดวงเสริมกันและกันมีอะไรปรึกษาหรือกันได้แม้แต่โสดชอบใครให้คุยนะครับใกล้ชิดสนิทจะสนิทกันไวแล้วก็มีโอกาสได้โชคฟุกนะครับอย่างน้อยให้รู้ว่ามันมีความเฮงอะไรที่เครียดกังวลเดี๋ยวแก้ปัญหาได้ไวโอเคนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ